กว่าจะได้เนื้อหมู ไก่ หรือไข่ไก่ที่สด สะอาด ปลอดภัย เบื้องหลังมีระบบที่ช่วยให้เกษตรกรไทยเติบโตไปด้วยกันแบบไร้ความเสี่ยง คอนแทรคฟาร์มมิ่ง จาก CPF ระบบที่จะช่วยให้เกษตรกรมีความรู้เรื่องมาตรฐานการผลิต มีรายได้มั่นคง ไม่ต้องกังวลเรื่องราคาตลาด CPF สนับสนุนให้เกษตรกรใช้เทคโนโลยี เปลี่ยนฟาร์มแบบเดิม ๆ ให้เป็นสมาร์ทฟาร์ม ภายใต้มาตรฐานฟาร์มสีเขียว CPF ส่งผู้เชี่ยวชาญให้ความรู้แบบจัดเต็ม พร้อมสนับสนุนเกษตรกรให้เข้าถึงแหล่งเงินทุน และมุ่งส่งเสริมให้มีอาชีพมั่นคง ร่วมกันขับเคลื่อนสู่เกษตรเทคโนโลยี หรือ Agri Tech คอนแทรคฟาร์มมิ่ง ไม่ใช่แค่สร้างอาชีพที่มั่นคง แต่ยังช่วยส่งต่ออาชีพเลี้ยงสัตว์จากรุ่นสู่รุ่น ห่วงโซ่อาหารมั่นคง เกษตรกรไทยเติบโตไปพร้อมกับ CPF อย่างยั่งยืน